โคพันธุ์เกลฟี่เป็นโคที่มีอัตราการเจริญเติบโตที่ดีที่สุดครับ น้ำหนักได้ดีในช่วงระยะเวลาอันสั้น และที่สำคัญเป็นโคที่มีหำใหญ่ที่สุดในโลกด้วยครับ อย่าลืมฟังคลิปนี้ให้จบครับ ถ้าใครพลาดถือว่าน่าเสียดายมากๆครับ สวัสดีครับ พบกับผมโกศินทร์จาก JungDee Channel ครั้งนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมฝากกดติดตามและก็กด subscribe คิดเห็นอย่างไรก็กดคอมเมนต์ด้านล่างได้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากแชร์ต่อให้ท่านอื่นด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมมีโคสายพันธุ์เกลฟี่มาเล่าสู่กันฟังครับ ตามที่ขึ้นให้ฟังในตั้งแต่แรกนะครับ ว่าโคสายพันธุ์นี้เป็นโคที่มีอัตราการเจริญเติบโตที่ดีที่สุดในโลก อีกทั้งครับเป็นโคที่มีหำใหญ่ที่สุดในโลกด้วยครับสำหรับโคสายพันธุ์นี้นะครับมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศเยอรมันครับในประเทศเยอรมันเราจะรู้จักกับโคสายพันธุ์อื่นๆดีๆมากมายครับ และผมจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งนะครับ โคเกลฟี่นะครับมีถิ่นกำเนิดมาจากแคว้นบาวาเรียนนะครับทางตอนใต้ของประเทศเยอรมันเชื่อได้ว่านะครับได้รับการพัฒนาตั้งแต่ปลายคริสตศตวรรษที่ สิบแปด ตอนต้นจนถึงคริสตศตวรรษนะครับที่ สิบเก้า เป็นโคที่มีลักษณะสีแดง มีเขา มีความสมบูรณ์พันธุ์สูง คลอดง่าย มีความสามารถในการเลี้ยงดูลูกได้ดี และโคมีอัตราการเจริญเติบโตสูงมากที่สุดในโลกครับ เนื้อมีไขมันต่ำ และมีส่วนของกล้ามเนื้อที่เป็นส่วนของริบอายหรือส่วนหลักของเนื้อที่ใช้ในอุตสาหกรรมเนื้อนะครับ เยอะมากที่สุดในโลกครับ โคชนิดนี้ครับจึงเป็นโคที่ได้รับการผสมพันธุ์กับโคยุโรปพันธุ์อื่น เช่นโคแองกัสทั้งดำทั้งแดง หรือโคเฮอร์ฟอร์ด และก็โคชอร์ตฮอร์น เพื่อเพิ่มผลผลิตให้กับโคเนื้อครับจุดกำเนิดของสายพันธุ์นี้นะครับ โคเกลฟี่เป็นโคที่พันธุ์เก่าแก่ที่สุดของเยอรมนี ก็พบครั้งแรกนะครับในสามเมืองทางตอนเหนือของแคว้นบาวาเรียน มีผู้ปรับปรุงพันธุ์นะครับอย่างเป็นระบบในปีคริสตศักราช หนึ่งแปดห้าศูนย์ โดยใช้โคสายพันธุ์ Red Yellow Franconian นะครับ ซึ่งเป็นโคที่พัฒนามาจากโคสายพันธุ์ในท้องถิ่น เช่นเซลติกเยอรมันนะครับ หรือว่า Hellblau Lawrence Castle นะครับ โดยพันธุ์ท้องถิ่นเหล่านี้ครับได้รับการปรับปรุงพันธุ์ต่อมาอย่างเข้มข้นตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ มีสมาคมหลายสมาคมถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อมาปรับปรุงพันธุ์ สมาคมทั้งหลายก็มีความตั้งใจที่จะปรับปรุงพันธุ์ โดยการจัดการมาตรฐานของพันธุ์ได้คัดเลือกพ่อพันธุ์อย่างดีที่สุดครับ แต่หลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง ในประเทศเยอรมันได้มีการใช้โปรแกรมในการคัดเลือกพ่อพันธุ์อย่างเข้มงวด เพื่อขยายจำนวนฝูงโค แม่โคที่จดทะเบียนเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ เพื่อใช้ในการปรับปรุงพ่อพันธุ์ที่มีคุณภาพ โดยคัดจากแม่พันธุ์ที่มีโครงสร้างเหมาะสม ก็คือแม่พันธุ์เหล่านี้นะครับ หลังจากที่ทดสอบสมรรถภาพแล้ว ครึ่งหนึ่งของพ่อพันธุ์ก็จะนำมาผสมเพื่อทดสอบในรุ่นถัดไปครับ โดยจะมีการพิจารณาจากการตั้งท้องนะครับ น้ำหนักแรกเกิด การคลอดง่าย อัตราการเจริญเติบโต น้ำหนักเมื่อส่งโรงฆ่า แล้วก็เช็คที่คุณภาพซากครับ และที่สำคัญครับ ดูลักษณะเต้านม และดูลักษณะอวัยวะเพศของทั้งโคเพศผู้และโคเพศเมียครับ หลังจากนั้นครับ ก็จะนำโคเหล่านี้ มาทำการรีดน้ำเชื้อและทำการผสมเทียมเพื่อทำการในปรับปรุงพันธุ์ในต่อไปครับและนี่แหละครับคือวิธีการปรับปรุงพันธุ์ของโคที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งในประเทศเยอรมนีครับลักษณะประจำพันธุ์ของโคสายพันธุ์นี้นะครับโคเกียวฟี่จะมีสีแดงเหลืองนะครับก็คือมีสีเหลืองทองอาจจะมีสีดำบ้างนะครับผิวหนังนะครับมีลักษณะสีเข้มในอดีตนะครับเคยถูกคัดเลือกมาใช้ในโรงงานมาใช้ในงานนะครับเพื่อสำหรับการผลิตเป็นโคนมและก็โคเนื้อครับแต่ปัจจุบันถูกใช้เป็นในลักษณะของโคเนื้อเป็นเพียงอย่างเดียวครับแล้วก็มีลักษณะเป็นแม่นะครับที่เชื่องสามารถเลี้ยงดูลูกได้ง่ายเหมาะสำหรับฟาร์มขนาดเล็กและฟาร์มขนาดใหญ่มากครับโคเกียวฟี่เพศเมียมีความสามารถในการให้น้ำนมสูงสามารถเลี้ยงลูกได้ดีครับลูกโคนะครับจะมีลักษณะขนาดปานกลางโตเร็วมีน้ำหนักแรกเกิดอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบ กิโลกรัมครับน้ำหนักหย่านมนะครับเมื่อที่เจ็ดเดือนจะมีน้ำหนักมากกว่าสองร้อยกิโลกรัมเลยครับและน้ำหนักเมื่อตอนที่อายุที่สิบสองเดือนนะครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลกรัมครับโดยเพศผู้นะครับจะมีน้ำหนักโตเต็มวัยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมครับส่วนเพศเมียนั้นน้ำหนักเต็มวัยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อย กิโลกรัมครับเป็นโคที่ถึงวัยเจริญพันธุ์ได้เร็วกว่าโคพันธุ์อื่นเนื่องจากเป็นโคที่มีอัตราการเจริญเติบโตได้เร็วโดยโคพันธุ์นี้นะครับสามารถผสมได้ตั้งแต่อายุ สิบสอง เดือนครับและคลอดลูกตัวแรกนะครับที่เมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด เดือนครับจึงถือว่าเป็นการผลิตโคเนื้อได้อย่างรวดเร็วมากเลยครับอย่างที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นครับโคพันธุ์เกลฟี่มีขนาดเนื้อส่วนหลักนะครับก็คือส่วนริบอายเป็นส่วนหลักที่มีน้ำหนักเยอะครับยิ่งในเปอร์เซ็นต์ซากแล้วนะครับก็ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นครับการนำโคเกียวฟี่เองไปผสมกับโคสายพันธุ์อื่นเพื่อปรับปรุงคุณภาพซากเพื่อได้ให้เพื่อให้ได้เนื้อส่วนหลักมากขึ้นก็ถือว่าเป็นอีกทางหนึ่งในการปรับปรุงและพัฒนาพันธุ์โคเกียวฟี่ครับและนี่แหละครับคือโคที่ดีอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับนอกเหนือจากนี้เองครับเท่าที่ผมสืบทราบมาโคสายพันธุ์เกียวฟี่นะครับได้มีการเลี้ยงใน ประเทศแอฟริกาใต้ยังมีรายงานอีกด้วยครับว่าโคเกียวฟี่เป็นโคที่ทนร้อนและแม้ที่จะเลี้ยงในแอฟริกาใต้ก็ตามก็ยังเป็นโคที่สามารถปรับตัวได้ดีครับเช่นเดียวกับในควีนสแลนด์ที่ออสเตรเลียครับก็มีการเลี้ยงโคสายพันธุ์นี้เช่นเดียวกันครับทีนี้ครับมาลองดูกันว่าในประเทศไทยมีแนวโน้มในการเลี้ยงโคพันธุ์นี้หรือยังนะครับเนื่องจากปัจจุบันนะครับมีมีคนพยายามที่จะนำเข้าโคสายพันธุ์เกลฟี่จากประเทศเยอรมันนะครับแต่เนื่องจากติดขัดบางประการนะครับจึงไม่สามารถที่จะนำโคสายพันธุ์นี้เข้ามาในประเทศไทยได้มีการพยายามนะครับที่จะนำเข้ามาจากออสเตรเลียและก็สหรัฐอเมริกาครับแต่เนื่องจากโคสายพันธุ์นี้นะครับมันค่อนข้างที่จะเรียกยากแล้วก็ยังไม่เป็นที่นิยมมากนะครับในประเทศไทยบ้านเรา แต่ถ้าหากว่าดูจากคุณภาพแล้วนะครับ โคสายพันธุ์นี้เองก็เป็นโคที่ดีอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ ก็ไม่แน่นะครับ ประเทศไทยเราเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเยอรมัน ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ connection ตรงนั้นนะครับ สามารถที่จะนำโคสายพันธุ์นี้เข้ามาปรับปรุงและพัฒนาโคในประเทศไทยได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลยครับ ผมก็คงได้แต่ลุ้นต่อนะครับ ว่าในอนาคตเราจะมีโคสายพันธุ์นี้หรือเปล่า ก็อยากให้ทุกคนแชร์คลิปนี้ไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจมากครับ อาจจะมีนายทุนหรือผู้ประกอบการบางเจ้านำเข้าโคสายพันธุ์นี้มาก็เป็นได้ครับ ก็ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กด subscribe คิดเห็นอย่างไรก็กดคอมเมนต์ด้านล่างได้ครับ ก็แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ